วัดความแรงดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวสีดำค้างอยู่นะ เดี๋ยววัดความแรงกัน ตอนนี้ผมจะเริ่มที่ ประมาณสัก 3 เมตรนะครับ3 เมตรนะครับ ยังปิวกระดาษทิชชู่2แผ่นนี้ปิวเลยนะ นี่ กระดาษทิชชู่2แผ่น นะครับปิวเลย แรงมาก ว้าว Gadget Zab สวัสดีครับ gadget zab คลิปนี้ก็จะพามาดูเรื่องพัดลมพกพานะครับ พัดลมพกพาหรือว่าพัดลมที่ต่อ USB แต่เป็นขนาดใหญ่หน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ สาย USB-C ที่ให้มาค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับ ดูแล้วก็น่าจะประมาณสัก เมตรครึ่งถึง2เมตรนะ แต่ผมว่าเมตรครึ่งมากกว่าหรือเมตร20นี่แหละ แต่ยังไม่ได้แกะ แต่ ก็ประมาณเอานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแจ็คสำหรับ USB-C นะครับที่ จะต้องเสียบเข้าไปนะครับ หาง่ายครับก็เหมือนกับสายชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องการแกะกันนะครับ มันจะมาลักษณะนี้ใช่ไหมเราก็แค่ยก หัวมันขึ้น มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ตั้งตรง กดไปก็จะเป็นเหมือนพัดลมตั้งโต๊ะธรรมดานะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบไฟอะไรเลยนะ ทีนี้ เรื่องการยืดนะ รู้สึกว่าจะยืดได้สูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยืดดูนะครับว่าได้สักเท่าไหร่ การยืดก็ยืดขึ้นมาเลยอย่างนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะผม ประมาณ90เซนถึงเมตรหนึ่งอ่ะ โดยประมาณ ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย คือเราสามารถตั้งพื้นได้ นะแล้วก็หรือจะตั้งโต๊ะ แล้วก็ปรับให้มันสั้นมาหน่อยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเลยนะเดี๋ยวผมเอาลงมาให้สุดก่อน ล็อกพอล็อกเสร็จปุ๊บก็จะดึงไม่ขึ้นแล้ว นะให้หมุนที่ตัวนี้นะครับ
Okay.
ทีนี้เรามาดูเรื่องไอ้ ตัวรีโมทกันดีกว่า เดี๋ยวดูคู่มือกันก่อนดีกว่า คู่มือเนี่ย มันจะมีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษอันนี้หน้านี้จะเป็นภาษาจีนนะ หน้านี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ลองไล่ดูสเปคไปแล้วกันนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะ สามารถกด Capture หน้าจอ ขยายอ่านได้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันสเปคอะไรยังไงบ้างนะ โอเค คู่มือจบไป สายจบไปเหลือรีโมทรีโมทเขาจะมีพลาสติกมาให้นะครับ แบตเตอรี่ก็ต้องใช้นะเดี๋ยวแกะดูนิดนึงว่าเขาใช้แบตเตอรี่ขนาดไหน แกะง่ายไหมด้วย อ๋อเขาใส่ มีพลาสติกมาให้เลยนะ อันนี้ผมยังไม่เคยใช้นะ ผมจะดึงอันนี้ออกมาก่อนพลาสติกออกมา แต่ผมอยากจะดูไอ้ตัวเนี้ยตัวแบตเตอรี่ว่ามันขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูซิ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยแกะฝาเนี่ยจะต้องเลื่อนตรงนี้มาทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกนะ ผมจะต้องใช้2มือแล้วล่ะ ก็คงจะต้องขยับตัวนี้เข้ามาแล้วก็ ใช้เล็บ ดันออกไปเดี๋ยวลองดู ใช่ เป็นตามที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นตัวล็อกอย่างนี้แหละ นะเราก็ ใช้เล็บเนี่ย เขี่ยเข้าไปทางนู้น มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ แล้วเราก็เอาเล็บดึงออกมานะ ใช้แบตเตอรี่ CR 2025 นะครับตัวรีโมท โอเคทีนี้เรามาเปิดกันดูสิ ตัวนี้ผมว่า เป็นตัวรับแสงอินฟราเรด เนี่ยนะ โอเค ดูใกล้ๆกันเลย มันจะมีอยู่4ปุ่มนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ซูมไม่ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมยกให้ดูเลยอ่ะ จะมีปุ่ม power ปุ่ม speed นะครับความเร็ว ปุ่ม timer และนี้น่าจะเป็นปุ่มสายนะ โอเค4ปุ่ม เดี๋ยวลองดู ผมเปิดก่อนเลย ผมเปิดแล้ว ไฟสีน้ำเงินเห็นไหม ขึ้นมา4แถวเนี้ย4ดวงเนี่ย ก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับทีนี้เวลากด speed เนี่ย ไฟทั้ง4ดวงจะหายไป มันจะขึ้นฟอร์มมาดวงเดียว พอเรากดครั้งที่2ก็จะขึ้นมา จุดที่2จุดที่3จุดที่4อันนี้คือแรงสุดแล้ว อ่ะรีโมทตัวนี้นะครับ ปุ่ม power off ปิดนะ ผมเปิดนะ ใบก็จะหมุน ส่วน timer เนี่ย เวลาเรากดครั้งหนึ่งสีน้ำเงินก็จะเปลี่ยนไปครั้งหนึ่ง น่าจะเป็น ช่วงของชั่วโมงนะครับน่าจะได้สัก เรื่องการตั้งเวลานะครับ ไฟดวงแรกก็เท่ากับ2ชั่วโมงดวงที่2ก็4ชั่วโมงดวงที่3ก็6ชั่วโมงและดวงที่4ก็เท่ากับ8ชั่วโมงก็นานดีนะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่มสายหรือเปล่า โอ้ เขาสายจากด้านล่างนะไม่ได้สายตัวพัดลมไม่ได้สายแต่เขาเลือกวิธีสายก็คือสาย จากแท่นเลยนะ นี่ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้ามันสายตรงก้าน ตัวใบเนี่ยมันยากก็ทำให้มันหมุนที่แท่นซะเลย เขาออกแบบมาเขาท่าดีนะครับเนี่ย อ่ะทีนี้มันนี้ สายแล้วอันนี้ก็คือ speed อ่ะ แล้วกด speed ตรงนี้ได้เลยค่อนข้างสะดวก หยุดสายก่อน แล้วก็ปุ่มนี้ เป็นปุ่ม เหมือนกับ รู้สึกจะอาจจะเป็น โหมดเงียบนะคิดว่าสำหรับการนอนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่มีเสียงใบพัดลมเลย ค่อนข้างเงียบเลยแล้วก็ใบก็จะทำงานแบบว่า เป่ามานิดนึงหยุดเป่ามานิดนึงหยุดตัวใบนะครับไม่ได้ออกมาเต็มที่ไม่ได้ออกมาเต็มแรงของใบพัดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปิดเป็น speed เบอร์3ก่อน ผมว่าเบอร์4เหมือนจะมีปัญหานะ เบอร์3ได้ยินเสียงไหม พอกดเบอร์4อ๋อ เหมือนเบา ใบจะเบาลง อันนี้เบอร์1นะครับ เบอร์2เนื่องจากไฟสถานะเนี่ย มันจะชอบขึ้นมาโชว์ก่อนนะก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่เรากด speed พัดลมเนี่ยเราจะต้อง กะไว้เลยอ่ะสมมุติจะ speed เบอร์3แล้วก็ดูไฟเลย เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเสร็จแล้วพอได้เบอร์3เสร็จปุ๊บไฟทั้ง4ดวงจะขึ้นติดมาบอกสถานะว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้มาลองตัวนี้กันตัวนี้ก็อาจจะเปิดไว้ก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ประมาณสัก ผมปิดพัดลมตัวนี้ก่อนนะครับเนื่องจากมันมีเสียงกวนนะครับเสียงลมกวนตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านช้อปปิ้งออนไลน์นะครับก็จะเป็นพัดลมขนาด10นิ้วแล้วก็มีตัวปรับความเร็วแล้วก็มีตัวปรับ สำหรับ ตัวเสียบ power bank ครับขอโทษทีตัวนี้ตัวเสียบ power bank เดี๋ยวผมจะลองเสียบ power bank เลยนะครับ เรียกว่า power bank มาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปนะครับก็ประมาณสัก 20,000 มิลลิแอมป์นะครับผม 20,000 มิลลิแอมป์ก็เดี๋ยวจะลองเสียบแล้วก็ลองดูเลยแล้วกันนะ ว่า มันลมแรงกว่าไหมหรือยังไงนะครับพอเสียบไปแล้วเนี่ยสถานะไฟตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนกับตัว จ่ายไฟอะไรเงี้ยหรือแปลงไฟให้สูงขึ้นนะครับพัดลมตัวนี้ก็ประมาณสัก 12 โวลต์ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแปลงไฟเป็น 12 โวลต์นะครับการเปิดระยะเวลานานเนี่ยผมเคยเปิดนานถึง 4 ชั่วโมงก็โอเคนะครับ power bank ก็ลดไป พอสมควรแต่ก็ไม่ได้มากนะครับความร้อนของ power bank มีไหมมีนะครับมันก็จะร้อนเพราะว่าผมเปิดเนี่ยผมเปิดสูงสุดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะหาวิธีล็อกใบก่อน ให้มันอยู่ลักษณะตั้งตรง มันจะได้พัดลมมันจะได้ หมุน ได้ถูกต้องนะหมุนได้เต็มที่ของมันนะถ้าเกิดเราวางคว่ำหน้าลงมันก็จะไม่ดีนะ เพราะว่ามัน จะมีเรื่อง ของน้ำ ใบพัดนะน้ำหนักของใบพัดด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิด speed นะ อันนี้ผมเปิด speed ธรรมดา ตัวนี้เป็นปรับสายนะเดี๋ยวผมจะต้องปรับให้มันตั้งตรง สายรัศมี ตัวนี้ ก็เกือบ90นะเดี๋ยวลองดูว่า หมุนกลับไปเท่าไหร่ speed นี่ผมยังเปิดธรรมดาอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเปิดสูงกว่านี้ก็เราสามารถปรับ speed ได้ ถึงเรียกว่า เกือบ เนี่ย โอ้โหพัดลมแรงมากนะ โอเคตอนนี้ลักษณะการหมุนก็คือหมุน จากด้านหน้าไปด้านข้างนะครับหมุนองศาประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดสุดเลยแล้วกันนะ ผมเปิดสุด จะมีสะอึกนิดนึงนะแต่ว่า มันเหมือนกับไอ้ตัวนี้จะต้อง เก็บไฟไว้พักหนึ่งอะถึงจะเปิดสุดได้เดี๋ยวผมจะเปิดสุด น่าจะ หลังสัก1 นาทีเนี่ยแต่ก็มันก็1 นาทีแล้วนะผมว่าโอเคผมเปิดเลยแล้วกัน เร่งขึ้นไป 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 ตัวนี้ข้อเสียของมันคือเวลาเราเร่งสุดเนี่ย ถ้าไฟมันไม่ถึงดีเนี่ยมันก็จะดับ เราก็ต้องดึงออกก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดใหม่ ตัวนี้เปิด speed สูงสุดได้ต้องใช้ power bank ดีๆ แรงๆครับเลย โอเค เดี๋ยวผมจะหยิบแบบ power bank อีกลูกมา โอเคครับ power bank ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมใช้ อีกเช่นกันนะครับ ชื่อว่าอะไร คงรู้นะครับ รุ่นอะไรนี่คงรู้แล้วก็มีขนาดถึง 30,000 มิลลิแอม hour นะครับ ผมเสียบเข้าไปกับรูสีส้มนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ทำไมตัว power bank ถึงเป็นตัวแปรสำหรับพัดลมแบบนี้นะครับผม นอกจากน้ำหนัก ราคา power bank แล้วยังมีผลกับ speed พัดลม เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าผมเปิดสุดไม่ได้กับ power bank 20,000 มิลลิแอมคราวนี้ผมใช้ 30,000 มิลลิแอม นะครับ ผมเปิดสุดเลยนะครับทีนี้ ตอนนี้อยู่ที่กลางนะ ผมจะเปิดบิดให้หมดเลยสุดเลย จะเห็นว่า หมุนได้แล้ว แล้วก็แรงมากด้วย
ตัวนี้ output ไฟน่าจะดีกว่านะครับ
โอ้โห คือที่แรกอะว่าจะวัดความแรงนะครับ แต่ตอนนี้คงไม่ต้องวัดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมวัดระยะให้ก็ได้ เพราะว่ายังไงตัวนี้มันก็แรงกว่าตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้เหมาะกับตั้งโต๊ะ มากกว่านะ
เพราะตัวสีดำใช้ไฟ 12 โวลต์
เนื่องจากบ้านแคบไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ วัดความแรงดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวสีดำค้างอยู่นะ เดี๋ยววัดความแรงกัน ตอนนี้ผมจะเริ่มที่ ประมาณสัก 3 เมตรนะครับ3 เมตรนะครับ ยังปลิวกระดาษทิชชู่2แผ่นนี้ปลิวเลยนะ นี่ กระดาษทิชชู่2แผ่น นะครับปลิวเลย แรงมาก โอเค ทีนี้ ปิดก่อน
ดูเหมือนพัดลมสีขาวตัวนี้เบอร์ 4 อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ พอเปิดเบอร์ 4 แล้วรู้สึกมันจะอ่อยๆ ก็จะเปิดเบอร์ 3 น่าจะเพียงพอแล้วกับพัดลมขนาด 5 โวลต์นะครับผม
3 เมตรเหมือนกันนะครับ ทิชชู่อ่อนมากเลยเห็นไหม เห็นผมไหมเอ่ย3 เมตร เบามาก ทิชชู่แทบไม่ปลิวเลย เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ถอยอีกนิดนึง นี่นะ ตัวสีขาวนะครับ3 เมตรครับตรงนี้ จะเห็นว่า ทิชชู่แทบไม่ปลิว อันนี้ประมาณ2 เมตร อันนี้ประมาณเมตรหนึ่ง เห็นความแรงไหมประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ สีดำ โอเค1 เมตรดูทิชชู่นะครับว่าปลิวลักษณะไหน1 เมตร 2 เมตร ทิชชู่ยังปลิวอยู่แบบนี้ลักษณะนี้3 เมตร อยู่ลักษณะนี้ยังเอียงอยู่ คือ ถ้านั่งตรงนี้ยังไงลมก็ถึงนะ แล้วก็ถึงด้วยนะผมยืนอยู่เนี่ยรู้สึกได้ว่าลมเย็นนะครับ โอเคครับ โอเคครับพัดลม2ตัวนี้ตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับว่า จริงๆมันเป็นปัญหาคาใจครับผมอยากได้รูปทรงแบบเนี้ยในความแรงแบบเนี้ยแต่ตอนซื้อเนี่ยผมไม่รู้ไง ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้จะแรงแบบตัวนี้ แต่เอาจริงๆแล้วผิดกัน เรียกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับยังไงตัวนี้ก็แรงกว่านะครับผมนอกจากใบ หน้าปัด10 นิ้ว แล้วก็ใบ 8.5 ก็ยังเย็นกว่าหน้า 9 นิ้วใบพัด 7.5 นะครับ
อีกอย่างสีดำใช้ไฟ 12 โวลต์ด้วยครับ และพลังไฟ output ดีๆจาก power bank ครับ
ราคาของ power bank ด้วยนะ ก็ตัวนี้ 30,000 มิลลิแอมยังไงก็ดีกว่าตัว 20,000 มิลลิแอมนะครับถ้าใช้ 30,000 มิลลิแอมเนี่ยผมสามารถเปิดได้สุดแล้วก็เย็นสุดด้วยนะครับ ก็เวลาที่ผมใช้ตัวนี้เอาจริงๆงานหลักของเขาก็คือ ไปที่งานไหว้อะไรต่างๆมันจะมีแมงวันมาเกาะอาหารใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ หนีบกับตะกร้า นี่คือตะกร้าแล้วก็เป่าลมออกไป ไล่แมงวันเพราะมันสายได้นะครับผม ก็เลย เป็นที่มาว่าทำไมผมถึงอยากได้พัดลมแบบนี้นะครับเพื่อให้สะดวกนะครับในการพกพาแต่ตัวเนี้ยการพกพาของเขาเนี่ย ผมก็อาจจะต้องลำบาก พับนิดนึง นะครับพับนิดนึงก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้แหละ แล้วเราก็ ต้องมีถุงใบหนึ่ง <laughs> สำหรับเก็บเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันเก็บได้ไหมก็เก็บได้แหละครับ แต่ว่าแล้วก็พับอันนี้ลงด้วยนะผมลืมพับให้ดู พับลงด้วยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นว่า น้ำหนักเบา ลมแรงกว่าโอเค ส่วนตัวนี้ หนักกว่า ลมเบากว่า พูดถึงถ้าเกิดว่าเราไว้ในห้องนอน แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะครับผมว่า ผมต้องเปิดสปีดประมาณสัก3อีกครั้งหนึ่ง ผมว่าใช้ได้ เย็นกำลังดีแต่ถ้าเอาแบบ เย็นมากหน่อยก็ตัวสีดำนะครับ ส่วนปัจจุบันตอนนี้ผมชอบตัวไหน สงสัยคงต้องบอกว่า ชอบทั้งสองตัว แต่ชอบสีดำมากกว่านะครับผม ก็ สีก็อย่างว่าสีขาวมันสวยเมื่อมันผมลืมพับให้ดูนะโทษที เวลาเราเก็บสีขาวนะครับพัดลมตัวเนี้ย เราก็แค่จับตัวเนี้ยดัด เปิดให้หลวมนิดนึงตรงนี้นะครับ พอหลวมเสร็จมันก็จะไม่ล็อกมันก็จะเอนเลยแล้วเราก็ปิดในลักษณะนี้ก็จะได้พัดลมแบบนี้มานะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็สะดวกดีนะครับ หากระเป๋าใส่อะไรน่าจะง่ายที่ผมเลือกตัว P21 ตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าคิดว่าหน้าปัดมัน ด้านหน้า ของพัดลมเนี่ยมันใหญ่สุดแล้วมันจะมีหลายรุ่นเลยแต่ไอ P21 เนี่ยผมเพิ่งเห็นผมก็เลยซื้อเลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณ ราคาตามที่บอกประมาณ1,000ครับผมก็จบกันไปกับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมาลุ้นกันว่าคลิปหน้าผมจะอะไรมาลงอีกนะครับผม ไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ